สวัสดีครับ ผมชื่อแบงค์ครับ เป็นช่างผสมสีของบริษัท IBrain ครับ งานหลักของผมก็คือผสมสีตามแพนโทนจากใบผลิตนะครับ ทดสอบสีด้วยเครื่อง proof ขนาดเล็ก เพื่อให้ได้สีที่ใกล้เคียงก่อนขึ้นพิมพ์งานจริงนะครับ เราจะควบคุมคุณภาพด้วยเครื่องสเปกโตรอ้างอิงจากค่า Delta E และ Density เป็นหลักนะครับ เครื่องพิมพ์ที่ค่อนข้างยุ่งยาก ผมรู้สึกว่าเป็นเครื่องออฟเซทนะครับ ก็มีเรื่องของน้ำมาเกี่ยวข้อง น้ำกับหมึกต้อง balance กันนะครับ ส่วนเรื่องการผสมสีพิเศษ สีพิเศษก็จะมีค่าสีเฉพาะตัวนะครับ ต้องพิมพ์แยกโดยใช้แท่นพิมพ์เฉพาะนะครับ เรื่องการคำนวณและการประเมินสีพิเศษ เราก็จะประเมินจากรูปแบบและดีไซน์ของงานนะครับ ว่ามีปริมาณพื้นที่สีพิเศษมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ถ้าเป็นงานที่พิมพ์ระยะยาว เราก็จะมีการคำนวณสูตร เพื่อที่จะได้มีความแม่นยำในการทำหมึกเพิ่มนะครับ บางครั้งก็ให้ช่างพิมพ์ช่วยผสมสี แล้วผมก็จะเก็บตัวอย่างหมึกกลับมาเพื่อทำสูตรอีกทีครับ หมึกที่ทางเราใช้ตอนนี้ก็จะเป็นหมึกของญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับ เพราะว่ามีปัญหาน้อยที่สุด ไม่ค่อยเพี้ยน แล้วก็บางทียี่ห้ออื่นก็มีขึ้นขึ้นลงลงนิดหน่อยครับ การเก็บรักษาของหมึกก็จะเก็บในที่อุณหภูมิห้อง ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศานะครับ ฝากถึงทุกคนที่อยากผลิตงานหรือฉลากแพ็กเกจทางโรงพิมพ์ของเรามีมาตรฐานความเชี่ยวชาญและความรู้ ในด้านของหมึกสีเรามีประสบการณ์อย่างมากไม่ว่าจะเป็นตัวผมหรือเครื่องมือ เราพร้อมที่จะทำงานให้ออกมาดีมีคุณภาพทุกชิ้น และเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุด มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกท่านครับ